กูว่ามึงตาย ตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้
เวลาหยุด
โฟเซนทำไมเวลาหยุดอ่ะ ทำไมเวลาหยุด
ไอ้ที่แอบไม่มีแล้วที่แอบไม่มีไอ้น้อง
เหี้ยกูตายได้เลยเอ้ยอะไรขึ้นมาหน้าจอกูวะ
อะไรนั่นน่ะ
ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม วี ไอ พี Server Rate ห้า ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate ห้า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank วี ไอ พี จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
อุ้ยเก้งมันแต่งตัวไงวะดูดูเหี้ย
ไหนวะไหน ขอดูหน่อยดิ
พี่ตามมาดิ
โอ้ my god บลากาวัตตอ <laughs> โอ้มีเรียกตัวละครด้วย
Two, three, four. Let's go.
อ้าว แล้วโผล่มาไงอะ
อยู่ๆก็โผล่
จริง
กูไม่รู้
นั่น หาว่าแล้ว
ไม่เห็นจริงๆเหรอวะ
เที่ยงคืน คืนที่หนึ่ง เอ้ย ปิดได้ด้วยกล้อง
โอ้ย
ประตูปิดได้ด้วยเว้ย
ดูกล้องดูกล้องได้
เก่งเล่นอะไรวะ
ไปในเฟดดี้
ในเนี้ยในในแชทอะ
เปิดก่อนแล้วกัน
โอ้ยเห็นตีนที่ไป
นี่ไง
โรบอก อ๋อ
ใช่
ที่เรารับสู่คืนแรกนะ
เกมผีนั่นแหละ
พูดแค่เนี้ย
เฮ้ยกล้อง
มาเล่น
ทำไมป้าเป็ดมันแง้มกล่องออกมาวะ
เลย
ไม่รู้ว่า
เฮ้ย เออ ต้องขายกล่อง ต้องขายกล่อง ต้อง ต้องขายกล่องไหนปะ
ไม่เก่ง ถ้าม่านมันหมดอ่ะมันก็จะหุบมั้ง เราต้องค่อยๆคอยคอยรูดม่านทีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ มันจะค่อยๆเปิด อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวละ เปิดกล่อง
เรื่องมา
เอ้ย เนี่ย เข้าคอมได้ เข้าคอมได้
อุ้ย ดูดูดูในกล้องนี้มีเห็นกูไหม
อ๋อโอเค โอเค ดู กูเห็นมึงเดินอยู่วะ
แบตมีแบตหมดด้วยอ่ะ
เดินไปไหนอยู่วะ
กดกดเอาเอาเมาส์ไปกด
อู้ตกใจหมด
exit อ่ะที่ไม่มี
เอ็ด
ออกซิเจนหมดอ่ะ ออกซิเจนหมดอ่ะ เราต้องไปทำยังไงอ่ะ
อ้าวตาย
อ้าว <laughs> ตายเพราะออกซิเจนหมดไม่ใช่ตายเพราะผีหุ่นนะ
เหี้ย
อย่าเพิ่งตื่นนะชิกะแมวนะ
ไม่มีพลังแล้วว่าเราต้องเอากลับมาชาร์จ
อ๋อนี่ไง เวลาไฟดับอ่ะ อยู่ห้องนี้แหละ เออ งั้นอ่ะ ให้เพื่อนดูกล้องปิดหนีพิงหนีผีไป
อืมให้เพื่อนดูกล้องว่าผีมันเข้าจะเข้าห้องพี่กิ่งก็แอบแค่นั้นแหละ
หมุนอีกรอบนึง
<chuckles> เก๋แล้วเก๋มันบอกว่าหกโมงแล้วก็ต้องหาทางออกอีกอะ
เฮ้ย
ไม่
มันต้องอยู่เป็นคืนไม่ใช่
<laughs>
มัน
เหรอ
มันจะมี night สอง night สามอีกอะมันต้องรอถึง
ก็
night สี่แล้วมั้งถ้าจะหาทางออก
ไม่ ไม่แบบสมจริงอะ
มันยาวชีสิบเอ็ดแล้ว
แบบเราเข้ามาแล้วก็ต้องออกร้านอะ <chuckles> เข้าร้านอ้าวนี่ไง
โอ้ โอ้ โอ้
มีผ่าน night หนึ่งไปแล้วเข้า night สอง night สามไม่งเหมือนมีตะขอได้
กูไม่อยากกูไม่อยากจะคิดแบ็กอะไรสักอย่าง
โอ้ย ตั้งห้าร้อยห้าสิบดอลเนี่ย
ร้อยห้าสิบดอลโคตรเยอะ
เออก็ได้สี่ร้อยเองวะ
เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง อย่า อย่า skip ครับ
เอ้ยมันเข้าซีนวะ
อย่า skip ครับ
มึงใช้อะไรชาร์จแบตวะไอ้พวกหุ่นยนต์กระป๋อง
ไม่โยนกระป๋อง
พลังงานก็มีนิดเดียวมึงเดินได้ไงวะ
<laughs>
ดึงกระดึงตึงกระดึงไปที่อยู่กลางเปล่าระวังนั่นไงมาอะไรเหี้ย
กลับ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 กล้อง
ยังไงก็ไม่ค่อยเห็น
เฮ้ย เก็บได้อยู่แล้ว
มันโดดอะไร
ไม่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 
เอ้าแดกเก่งเหรอ
ไอ้กล้องมีไม่กินวะ
เฮ้ย
อย่าอย่าอะไรวะปะเป็ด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 
ตายกันหมด
Baba Booey.
เฮ้ยมันมันจะออกมาแล้ว
สองทางดักสองทาง
เฮ้ย ไอ้กล้องแอะ
โอ้ไม่
เอือ
เกินไปมึงเดี๋ยวกูต้องแยกกับมึงแล้วมั้งเนี่ย
อะไรแต่ยัง
ปิดไหมประตู
โอ้ยเฟดดี้เฟดดี้ไม่ไม่เราต้องไปอีกทางเราต้องไปอีกทาง
ไปดีเป็นบ้า
ไปทางร้านอ่ะ
ตกใจคนเดิน
นี่ก็เหนื่อยง่ายเหลือเกินตัวละครกู
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมั้ง
จริง
<laughs> ขาสี่เหลี่ยมวิ่งลำบาก
<laughs>
อุ้ย
ตายเหรอ
หนีเร็วโอ้ยกูตาย
<laughs> ได้ยินเสียงใกล้ๆ
นั่น I can be แล้วพวกมึง
<laughs>
เอาแล้วเข้าถึงช่วงหายใจไม่ค่อยออก
แต่กูเสี่ยวไอ้เหี้ยโกลเด้นอ่ะเอ้ยเปิดเลย
นี่ไง พี่รัต reset หน่อย
เปิดเปิด
ได้
ถ้าพี่รัต reset แล้วไฟติดแสดงว่าพี่รัตมีบุญมึงไม่มีบุญไอ้กล้อง
มันจะดังตึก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 ติดยังอ่ะ
มันมีอย่างงี้ด้วย
กูเสี่ยวเฟรดดี้น่ะ
ไม่ติดเลย
ยังไม่ติด
โกลเด้น
ทำไมมันดังตึ๊ดหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนี้ผมสลับคัดไอ้นี่ออกซิเจน
มันมีไฟสว่างสองจุดแต่ตอนนี้มันเหลืออีกจุดหนึ่งที่ไม่สว่าง
อยู่ห้องอะไร
Art and Service เหมือนกัน
นี่เปล่าห้องเนี้ย
มันต้องดึงคาร์ดเอาสองอันหรือเปล่า
กูไม่เกี่ยวนะ สองคนนั้นอะเร็วๆด้วยก่อนที่ลูกพี่จะมา
เอาพี่ละพี่ลาลองกดดิอาจจะต้องกดพร้อมกัน
เฮ้ยได้แล้ว
อ้าวนี่ไง
แล้ว
โอ้
เอ้าพี่รัฐหาย
มันต้องกดสองตัว
อยู่ยังอยู่
อยู่คนละห้องนะ
เอ้าอ๋อคนละห้อง
คนละห้อง
อ๋อกูเก็ตแล้ว
โอ้ my god
โอ้โหต้องใช้สองคนเลยเหรอ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าผมจำได้อยู่ว่าห้องพี่รัฐมันจะไม่มีหุ่นนั่งไง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เฮ้ยจ้าดูดิมี
เฮ้ยไฟใคร ตกใจหมด
ใส่กล้องสวย
อยู่ในห้องจ้าเหรอ
ใช่
โอเค
เดินมา
อุ้ย
กูรอดละ
นี่หรือเฟดดี้วะ มันผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเฮียเฟสถ้าเป็นเฟสดี้กูตายโหงเลยนะเอ้ยถ้าไม่ใช่เฟสดี้อะ
พี่รัฐถ้าเหลือชีวิตเยอะได้ตังค์เยอะนะ
โอเค เราตังค์ทำอะไรได้
ต้องมานั่งหลบหลบสด
อันนี้ยังง่ายอยู่ไงโอ
อาจจะหาครับ เฮ้ยรอดแล้ว
้
เก่งเอาไขควงมาขันน็อตมันดิ
พี่ก้าอาจจะหานี่นะเก่งคัพเค้กอะมึงเห็นคัพเค้กสีม่วงๆไหม
ๆเออว่ะ
ก็ว่าน่าจะใช่
เอาแฉลงมาค่ะเอาออก
ใช่เหรอเอาเอาแฉลงมางัดชิกะเรา
เออเอาเอาตัดหัวมันออกตัดแขนให้มันเดินไม่ได้
เอาออกครึ่งท่อน
งั้นงั้นคืนต่อไปขอขอฟังที่มันพูดนะอุ้ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
<laughs>
ว้าว
หกร้อยป่ะ นี่ไงสัตว์
เล็กโค้ด
เอ้ยขึ้นขึ้นนั่นแล้ว